วันนี้จะไม่พามานอนโรงแรมครับ แต่ว่าจะพามานอนในคุกครับ ใช่ครับ ไม่ผิดครับ เราจะพามานอนในคุกกันครับ วันนี้ผมอยู่ที่โรงแรม Sook Station ครับ เป็นโฮสเทลที่มีความโคตรสุดครับบอกเลย ทุกอย่างในโรงแรมทำออกมาเป็นคุกครับ จะมีอะไรบ้าง โรงแรมนี้นะครับ ถ้าใครได้ติดตามผมมานานเนี่ยผมกล่าวถึงผมพูดถึงโรงแรมนี้มานานมากเลยครับ ไม่มีโอกาสพักสักที วันนี้มาพักแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าวันนี้ผมจะมานอนในคุกจะเป็นยังไงบ้าง ตามกันมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่แถวอุดมสุขครับ อยู่ย่านอุดมสุขเลยครับ จะมาพักโรงแรมที่เป็นคุกครับ มีโรงแรมอยู่หนึ่งโรงแรมครับ ชื่อว่า Sook Station นะครับ เป็นหนึ่งโรงแรมที่ผมมาอยากพักมานานมากแล้วครับ แล้วไม่มีโอกาสสักที วันนี้มีโอกาสแล้วนะครับ ได้มาพัก เดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ดูครับว่า Sook Station โรงแรมที่เป็นคุกเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็น EP แรกนะครับของการทำรีวิวโฮสเทลนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าหลายคนเนี่ยทำรีวิวโรงแรมไปแล้ว แต่ว่าโฮสเทลยังไม่ค่อยมีใครทำ เราเพจความรู้โรงแรมเราจะมาโฟกัสกันที่การทำรีวิวโฮสเทลนะครับ EP 1 ครับ Sook Station เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ตรงนี้เป็นส่วนล็อบบี้นะครับ หรือส่วนที่เป็น Community Area กว้างมากนะครับ ดูครับ เป็นส่วนพื้นที่ที่เป็นสำหรับลูกค้ามาทานอาหารเช้าด้วยนะครับ ผมจองพักไม่มีอาหารเช้ามา แต่ว่าเราจะลองสั่งอาหารเช้า à la carte ดูนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นตามลักษณะของโฮสเทลเลยนะครับ ต้องมีพื้นที่ Community Area มีโต๊ะยาวๆให้นั่งกันนะครับ มีโซฟาตรงนู้นเรามานั่งเล่น มาได้ให้คนที่พักเนี่ยมาใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะครับ ดีมากดีมาก พื้นที่กว้างขวางมาก ล็อบบี้ดูดีมากเลยครับ ส่วนชั้น2นะครับจะเป็นพื้นที่โล่งๆอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนห้องประชุมเลยนะครับ มีโต๊ะยาวตัวหนึ่งนะครับ สุดทางก็จะเป็นทีวีนะครับ ซึ่งเราเองเนี่ยมาพักที่นี่เราสามารถขอจองพื้นที่ area ส่วนนี้นะครับ เพื่อจะทำกิจกรรมของเราเองได้เลยนะครับ ดูนะครับพื้นที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ หรือว่าไม่ได้พักที่นี่นะครับ แต่ว่าจะมาขอจองพื้นที่ส่วนนี้ทำกิจกรรมสัมมนาอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ค่อนข้าง work โคตรชอบเลยครับตรงนี้
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ จะมีห้อง โอ้ย ห้องนี้ก็จะเหมาะสัมมนาเหมือนกันค่ะ เป็นห้องไม่ใหญ่เท่ากับห้องโน้นนะคะ จะมีเปียโนด้วย มีเปียโนให้นั่งเล่นด้วย
มีเปียโนนี่มีกีตาร์ด้วย
ค่ะ มีกีตาร์ด้วย
จริงๆเนี่ยก็เหมาะสำหรับการมาจัดสัมมนานะครับ หรือว่าจัดเป็น working space มานั่งคุยกัน หรือว่าสัมมนามาประชุมกลุ่มเล็กๆยังได้เลยนะครับงั้นห้องโรงแรมนี้ค่อนข้าง mix use นะครับ ใครที่อยากจะมาพักจะมาจัดสัมมนาหรือเป็นคล้ายๆ co-working space ด้วยนะครับ work จริงๆครับ ไปครับเราเข้าไปดูในส่วนเฉพาะนักโทษนะครับส่วนนี้เป็นส่วนเฉพาะนักโทษแล้วครับเราเข้าไปเป็นนักโทษกันครับ เข้ามาในส่วนห้องพักนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ตรงนี้เป็นส่วน Community Area หรือส่วนที่เป็นส่วนกลางของห้องโฮสเทลทั้งหมดนะครับจะมีพื้นที่ให้นั่งรอนะครับแบ่งแยกโซนเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ครับตรงนี้คือส่วนห้องพักนะครับ นี่แหละห้องพักจริงๆแล้วนะครับผมให้ดูห้องหนึ่งก่อนนะครับห้องนี้เบอร์อะไร เบอร์204นะครับลองดูนะครับข้างในนะ ดู เป็นเหมือนห้องขังเลยนะครับเป็นเหมือนคุกเลยนะครับมีเตียงมีอะไรครบเลยนะครับ มีลูกกรงให้นั่งเกาะด้วยผมพักห้องเบอร์201ครับ ห้อง201นะครับ นี่คือห้องที่ผมจองเข้ามาพักวันนี้นะครับ ห้องก็เป็นจริงเป็นโฮสเทลแหละครับเป็น bunk bed 2เตียงแบบนี้นะครับเป็นเตียงบนเตียงล่างนะครับแต่ว่าเป็นห้องโฮสเทล private นะครับที่พักได้2คนแล้วห้องก็ปิดล็อกได้เลยนะครับพักได้2คนเป็นสัดส่วนเลยนะครับในห้องก็เป็นแบบนี้ครับมี2เตียงมีที่แขวนเสื้อนะครับแล้วก็มีโต๊ะทำงานเล็กๆมีน้ำให้2ขวดนะครับบนเตียงก็อุปกรณ์ครบครับมีหมอน2ใบนะครับแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดผมด้วยนะครับแล้วก็แต่ละเตียงนะครับก็จะมีปลั๊กไฟแล้วก็ไฟสำหรับอ่านหนังสือของใครของมันนะครับห้องไม่ใหญ่หรอกครับตามสไตล์โฮสเทลนะครับแต่ว่าจริงๆนอนสบายนะถ้ามา2คน มีแอร์1ตัวนะครับแอร์เย็นสบายเลยนะครับ ห้องประมาณนี้นะครับโอเคมากเลยนะครับผมจองมาที่คืนละ880นะครับสำหรับ2คนสำหรับ2เตียงก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แพงเลยและได้ feeling แบบนี้โคตรเจ๋งเลยครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในห้องพักแล้วครับเดี๋ยวนะครับเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนักโทษนะครับที่นี่ครับความน่าตื่นเต้นอย่างหนึ่งครับคือเขาจะมีชุดนักโทษให้เราใส่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดนักโทษกันครับแล้วเดี๋ยวพาไปเดินดูทัวร์รอบโรงแรมเลยครับ
ค่ะ
เรียบร้อยครับเรามาในชุดนักโทษเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะพาไปสำรวจรอบๆโรงแรมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเป็นคุกจริงๆอย่างที่เราบอกกันไว้ไหมครับ
ค่ะ เตรียมตัวเข้าห้องขังค่ะ
ไปดูห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำโฮสเทลสำหรับที่นี่เป็นยังไงดูนะครับ ดูนะครับก็มีครบแล้วครับสำหรับเหมือนสไตล์โฮสเทลนะครับมีอ่างล้างหน้านะครับที่สำหรับหลายคนใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีส่วนของ ห้องส้วมนะครับแล้วก็มีส่วนของห้องน้ำห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำมี2ห้องนะครับห้องส้วมมี2ห้องนะครับ อุปกรณ์ในห้องน้ำก็ประมาณนี้เลยครับ มีครบนะฮะนี่สำหรับอาบน้ำนะครับแชมพูแล้วก็ครีมอาบน้ำนะครับ จากห้องน้ำชายก็มาดูห้องน้ำหญิงนะครับ โอ้เดี๋ยวสิเข้าไม่ได้ห้องน้ำผู้หญิงเดี๋ยวให้ผู้หญิงพาเข้าไปดูครับ
โอเค ค่ะตรงนี้ส่วนของห้องน้ำผู้หญิงนะคะเดี๋ยวพาไปดูข้างในค่ะ โอเค ก็ตรงนี้เป็นส่วนที่ล้างหน้านะคะ เป็นซิงค์ล้างหน้าค่ะ แล้วก็ดูสะอาดดีนะคะ ค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ห้องอาบน้ำค่ะ มีครบให้ทุกอย่างค่ะ มีทั้งครีมอาบน้ำ แล้วก็ยาสระผมครีมนวดนะคะ หรือใครจะเตรียมมาก็ได้ ก็จะมีหย่อน นี่ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำดูสะอาดสะอ้านดีค่ะ ห้องน้ำห้อง ที่เขาห้องน้ำกันก็ดูสะอาดค่ะ
อันนี้เป็นส่วนของโซนดาดฟ้านะครับดาดฟ้าก็สวยดีนะครับ ก็เป็นพื้นที่โล่งๆแล้วครับ สามารถขึ้นมานั่งเล่นได้นะครับ อากาศเย็นชิลๆเลยครับ กว้างขวางนะ ตอนกลางวันนะครับ ใครอยากขึ้นมาหรือตอนเย็นตอนเช้าเนี่ยผมขึ้นมาตอนเช้า โล่งสบายครับ สวยงาม เดี๋ยวเราลงไปดูในส่วนของล็อบบี้และพื้นที่ส่วนกลางกันครับ ตอนนี้เราอยู่บนดาดฟ้า เดี๋ยวลงไปดูครับว่าในส่วนของล็อบบี้และส่วนกลางเป็นยังไงบ้าง ดูน่าพักน่านั่งไหมนะครับไปดูกันครับ และจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ห้ามพลาดครับ จุดที่ทุกคนควรจะต้องมาถ่ายรูปครับ นี่ครับถ่ายรูปผู้ต้องขังเลยครับ มาทำบันทึกอาชญากรรมส่วนตัวกันที่โรงแรมนี้ได้เลยนะครับ เช้านี้สั่งเมนูอะไรกินครับ
เป็นชุดแฮมชีสค่ะ แซนด์วิชแฮมชีส
พอใช่ไหม แค่นี้
น่าจะพอถ้ากินคนเดียว
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะมีเมนูอะไรกินบ้างวันนี้ครับ สั่งไปแล้วนะ อันนี้คือส่วนของบาร์นะครับ อาหารมีเยอะนะครับ ให้สั่งกินได้เลยนะครับใครมาก็สั่งอาหารเช้าเพิ่มได้ครับ และนี่เป็นอาหารเช้าที่เรามาสั่งเพิ่มหน้างานนะครับ เราจะห้องพักมาแบบไม่มีอาหารเช้านะครับดูน่ากินเลยนะครับ อร่อยไหม
ยังไม่กินอีกเลย ก็ถือว่าโอเคใช้ผ่าน
โอเค ถ้าใครไม่ได้จองห้องพักรวมอาหารเช้ามาก็มาสั่งเพิ่มได้ที่หน้าเคาน์เตอร์เลยนะครับตอนเช้า ถ้าเราจะให้คะแนน Sook Station นะครับ ตามหลักเกณฑ์ของผมนะฮะ หรือหลักเกณฑ์ของความรู้โรงแรมที่มีอยู่ 3 ข้อ Key of Success for Hostel มี 3 ข้อใช่ไหมครับ ข้อ 1 คือ cleanliness ข้อ 2 คือ locker ข้อ 3 คือ community area อ่ะ เราไล่ทีละข้อครับ ข้อ 1 cleanliness บอกเลยครับ Sook Station โคตรสะอาด โคตรดูดีนะครับ สะอาดสะอ้านมากๆ ผ่านแน่นอน ข้อ 2 ครับ locker อ่ะห้องที่ผมพักเนี่ยนะครับ มันจะเป็นห้องที่เป็นห้องสำหรับ 2 คนเป็น bunk bed 2ชั้นนะครับ แล้วก็เป็นห้องนอนแค่ 2 คนที่ไม่มีห้องน้ำแต่ ไม่มีล็อกเกอร์นะครับล็อกเกอร์ไม่มีแต่ว่าห้องเนี่ยมันล็อกได้ แล้วอยู่กันแค่2คนเองผมมา2คนก็อยู่ในห้องแค่2คนนะครับเพราะฉะนั้นเขามีประตูที่สามารถล็อกกุญแจได้ เพราะฉะนั้นคำว่าล็อกเกอร์ไม่ต้องมีก็ได้ เพราะห้องมันล็อกได้ถูกไหมครับ อันนี้ผ่านแน่นอน ข้อ 3 ครับ Community Area โคตรผ่านเลยครับ จะมีอยู่ 2 ชั้น ตรงที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเป็นโต๊ะยาวๆ เป็นเหมือนห้องประชุมเลยนะครับ นี่คือชั้น 2 นะครับ แต่ชั้น1เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นห้องอาหารด้วย เสิร์ฟ snack ด้วย เสิร์ฟดื่มด้วย เสิร์ฟอาหารเช้าด้วย และเป็นพื้นที่ที่เป็น Community Area ทุกคนสามารถมานั่งได้นะครับ เป็นเหมือน Co-working Space เพราะงั้นแน่นอน Community Area เขามีและดูดีด้วยซ้ำนะครับ เพราะงั้น 3 ข้อสำหรับหลักเกณฑ์ของผมเอง Cleanliness นะครับ Locker Community Area Sook Station ผ่านทั้ง 3 ข้อเลยครับ และนี่คือทั้งหมดของ Sook Station นะครับ ต้องบอกว่าอันนี้แค่ EP ที่ 1 นะครับ โรงแรมแรกที่ทางเพจเราไปรีวิวนะครับ จะบอกว่า ชอบมาก มีความสุขมากที่ได้มาพักที่นี่นะครับ ดูดิครับ มาพักด้วย Concept ที่ชัดเจนไม่พอ มียูนิฟอร์มด้วยนะ ยูนิฟอร์มนักโทษเลยนะครับ มานอนห้องขัง มีชุดยูนิฟอร์มนักโทษ โอ้โห มันโคตรใช่ครับ Sook Station ครับเป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่มีความ unique มากๆ มีความชัดเจนเรื่องของ Concept มากๆนะครับ บอกว่า Sook Station แต่ในโรงแรมเนี่ยใช้เนื้อเรื่องของความเป็นเรือนจำหรือเป็นคุกนะครับ อย่างที่เราถ่ายภาพให้ดูนะครับว่ามัน feel คุกอ่ะ feel โคตรคุกอ่ะนะครับงั้นทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคุกหมดเลยเพราะเขา keep concept ได้ตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาเลยนะครับ และยิ่งคุณแต่งตัวอย่างผมนะ ก็มีชุดให้นะ คุณแต่งตัวอย่างผมนะ โอ้โห มันแบบไม่รู้จะพูดไงครับ มันใช่อ่ะ Concept มันโคตรชัดนะ มันโคตรชัดนะครับ เพราะฉะนั้น นี่แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้โรงแรมมีความแตกต่างได้ สร้างความแตกต่างสิครับ เหมือน Sook Station ทำแล้วมันแตกต่างจริงนะครับ เป็นหนึ่งโรงแรมที่ผมยอมเลย เรื่องของการทำ Concept โคตรชัดและชัดเจน ถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เราเข้ามาแล้ว ถูกโรงแรมเนี่ยบอกให้เราอยู่ในโลกของเขา ในโลกของความเป็นเรือนจำในคุกได้ทั้งหมดนะครับ และนี่คือหนึ่งตัวอย่างที่ดีมากสำหรับ Sook Station นะครับ และนี่คือทั้งหมดครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ ใครยังไม่เคยมา แนะนำนะครับ มาพักได้เลยที่ Sook Station แล้วคุณจะได้ความรู้สึกโคตรใช่โคตรฟินอย่างผมเลยนะครับ EP หน้านะครับ ผมจะพาไปรีวิวโฮสเทลที่ไหนอีกนะครับ มาคอยดูกันครับ วันนี้ลาไปเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ